อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้านะครับ คลิปนี้ฉุกละหุกหน่อยนะ ไม่ได้กะว่าจะมาถ่าย แต่แบบเห็นว่าเออมีช่วงเวลาก็เลยถ่ายซะเลยนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะ ambient sound เยอะไปหน่อย ใช้ iPhone กล้องหน้าถ่ายธรรมดาเลยนะครับ วันนี้มา แวะซื้อ อาหารแมวแล้วก็ทรายแมวนะครับ แล้วก็ตัวมาลาเซตเนี่ยเป็นยาอาบน้ำก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา เพราะว่าที่จอด ไอ้ตรงหน้าบ้านถนนหน้าบ้านเอาอีกแล้วเห็นไหม ทำถนนอีกแล้วเอารถออกไม่ได้ฮะเอามอเตอร์ไซค์ออก วันนี้เอาอะไรมา นี่ให้เพื่อนๆดู Strom Gorilla V สอง ครับ นะ เป็นไง เดี๋ยวจะขนของกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะแต่บอกก่อนว่าใต้เบาะคันนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะตอนนี้ แล้วก็มีที่พักท้องที่พักเท้าอะไรให้มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็กล่องหลังก็มีมาด้วย เดี๋ยวมาขนของกันว่าเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยกล่องหลังนี่ ใหญ่อะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนกล่องหลังเป็นไงนะ ไม่ใช่กล่องหลัง ไอ้ไอ้นี่ตัว ช่องใต้เบาะเดี๋ยวให้ดู นี่ช่องใต้เบาะ ตัวเวอร์ชันหนึ่งมันไม่ลึกนะ เวอร์ชันสองเนี่ยผมเอื้อมไปจนถึงข้อศอกผมมาดูดิ <laughs> อย่างลึกอ่ะ อันนี้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้เลยนะ บอกเลยสุดๆ งานนี้แบบ เอาจริงอ่ะขนของได้ใหญ่มากเลยนะอันเนี้ย นะ ไปสบายเลยนี่กล่องหลังอีก น่าจะขนได้เยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน คุณภรรเมียผมไปซื้ออยู่นะ ได้ตัวนี่ ในเซ็ตเขาให้มาด้วยนะ ที่ยึดมือถือ smart holder นะครับ smartphone holder แล้วก็ที่ยึดขวดน้ำตัว ลำโพงบลูทูธ แล้วก็ตัวสวิตช์เปิดปิด regen เวลาเราเบรกอ่ะแล้วมีการ gen ไฟกลับอ่ะนี่แหละ อันนี้แหละ ถ้าไม่ชอบนะก็เอาออก เวลาเราเบรกมันจะไม่ตัดมอเตอร์ แต่ถ้าเราเปิด เวลาเราเบรกมอเตอร์จะตัดกำลัง นะครับ ก็ประมาณนี้ไว้เดี๋ยวดูรีวิวเต็มอีกทีวันนี้มาขนของให้ดูกัน โดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจนะ เออ นะ ประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูกันครับ คุณภรรเมียผมเป็นไง เป็นผัวที่แสนดีปล่อยให้คุณภรรเมียแบก
อ่ะเจ็บเจ็บเจ็บ
ล่วง อ๋อกระแทกเท้าอีก นี่วางไว้ใต้เบาะได้ครับ เปิดเบาะนะ
เปิดตรงไหน
บิดบิดกุญแจ บิดไปทางซ้ายให้สุดเลย โอเค นี่ให้ดูครับ โอ้ยยังไง
โอ้ยถ้าฉันเอานี้ใส่
โคตรลึก ดูดิ นี่ โอ้โห เป็นไง โอ้โห มึง โหดสัตว์ <laughs> โอ้เป็นไง ตอนแรกว่าจะใส่กล่องหลังนะ ไม่ใส่ครับ เป็นไง นี่ ให้ดูภาพโดยรวม พระเจ้า แม่งโคตรขนของให้ดูดิ จะอยู่ใต้เบาะหมดแล้วอ่ะ เห็นเมื่อกี้ โอ้โห เป็นไง <laughs>
อาหารแมวกี่ถุงเนี่ย
โอ้โหดูดิ ดูดิ
สี่ถุง
โอ้โหสุดว่ะ เอออันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ผมก็ไม่คิดว่าจะขนเยอะขนาดนี้นะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ คลิปนี้ฝากไว้สั้นๆ ออกมาซื้อของมาดี ขออภัยเสียงนะ ambient sound อาจจะเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมา ถ่าย เห็นว่ามีโอกาสก็เลยถ่ายให้ดูกัน เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วกับ Strom Gorilla V สอง ครับ